ไปเร็ว มาแล้วนั่นไงถอดรองเท้าด้วยนะเว้ยมารยาทดีที่หาย ผู้ชายสะพายเป้
เบื้องต้นร้านเรามารู้ตอนไหนพี่ว่าร้านเราโดนขโมยอะครับ
มารู้ตอนเช้า เพราะว่าร้านอื่นที่เขามาเปิดตู้ก่อนอ่ะเขาเห็นเลยว่ามันตู้มันไม่ปกติละมันมีเครื่องวางอยู่แบบกระจัดกระจายอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม เบื้องต้นเราตรวจสอบภายในร้านนะพี่ อะไรที่หายไปบ้างอะครับ
ส่วนใหญ่เป็นเครื่องโทรศัพท์
อืม
ที่ราคาสูงหน่อย iPhone Oppo หรือไม่ก็ Samsung ที่ราคามันแบบแพงๆหน่อย
ครับ ของพี่คร่าวๆประเมินเบื้องต้นความเสียหายประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
ของพี่ประมาณ100,000
ประมาณ100,000อืมคือแล้วกล้องที่ตามร้านนะพี่ผมเห็นมีตามร้านมันดูได้ไหม
เออร้านอื่นพี่ไม่รู้แต่ร้านพี่เนี่ยสักประมาณ4-5 ทุ่มเนี่ย ไฟจากทางกล้องเนี่ยจะถูกตัดทุกวันละน่าจะเป็นเกินระยะเวลาเป็นปีแล้วเพราะพี่เคยถามลูกน้องพี่ว่าหนูตอนกลางคืนเนี่ยหนูปิดไฟที่ตู้ไหมเพราะถ้าเกิดปิดไฟที่ตู้คือระบบทั้งหมดมันจะปิดถูกไหมแต่เด็กบอกว่าหนูไม่ได้ปิด
ครับ อืม
และซึ่งบางทีล่ะ ถามว่าเราต้องเชื่อเด็กไหมเชื่อเพราะว่าบางทีน้องเขายังไม่เข้างาน
อืม
ไฟก็ถูกเปิดขึ้นมาเองและกล้องก็ดูได้อะแสดงว่าระบบในโลตัสมีการตัดไฟของเราก่อน
ครับอืม
แสดงว่ากลางคืนที่จะดูกล้องก็ไม่ได้อยู่ดี
อืม
ปะ คือจริงๆแล้วกลางคืนมันต้องเป็นเวลาที่แบบว่าเราสามารถที่จะตรวจสอบดูอะไรได้เนาะ
ครับ ก็เท่ากับว่าคือกล้องตามตู้ที่ขายโทรศัพท์ที่ติดกันไว้เองเนี่ยเป็นกล้องส่วนตัวก็คือดูไม่ได้เลยถ้าเกิดหลัง 3-4 ทุ่ม
ดูไม่ได้ ในส่วนของร้านพี่ดูไม่ได้แต่น้องที่อยู่ร้านถัดไปอะค่ะร้านเนี้ยเขาก็บอกว่าของเขาอะบางทีอะเขาว่าก็น่าจะดูไม่ได้เพราะว่าคือคนที่
อืม ครับ
control กล้องที่ดูกล้องจริงๆอะไม่ใช่ตัวน้องเขาเองแต่เขาบอกว่าประมาณ3
ครับ
ทุ่มกว่าบางทีเขายังเคลียร์อะไรไม่เสร็จน่ะอยู่ดีๆไฟก็จะดับไปเลยพี่ผมก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันอะแสดงว่าเขาและพี่อยู่แถวเนี้ย
อืม ครับ
ก็น่าจะถูกตัดไฟเหมือนกันตัดโดยระบบนะ
อืมเบื้อง ครับคือเป็นมานานแล้วใช่ไหมครับ
นานเกินปี
อืมคือเบื้องต้นความเสียหายทั้งหมดเนี่ยครับร้านที่อยู่ในเนี่ยโดนทั้งหมดเลยไหมครับ
โดนเยอะนะก็เกือบทุกร้านค่ะที่เป็นโซนโทรศัพท์ที่เป็นตู้นะ
ครับ
โดนก็รวมๆพี่ว่าน่าจะพี่ไม่แน่ใจนะเพราะฟังจากเด็กๆคร่าวๆที่แบบนะเขาก็น่าจะรวมๆกันเป็นล้านนะ
ครับ ความเสียหายครั้งเนี้ยนะครับ
ใช่
อืมคือทางกล้องที่จะดูได้ก็คือเป็นของทางห้าง
ใช่
อืมตอนนี้เราได้ติดต่อทางห้างขอเข้าดูยังครับ
ติดต่อแล้วก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะเพราะว่าไอ้ทางในส่วนของตำรวจเนี่ยพี่อ่ะก็เป็นคนแจ้ง
อืม
ทางสถานีตำรวจเหมือนกันซึ่งทางห้างไม่รู้อะพอพี่มาถึงปุ๊บพี่เป็นคนไปแจ้งโดยไม่มีใครมาแจ้งหนู
ครับ อืม ครับคือร้านข้างๆเราก็โดนความเสียหายรวมๆครั้งเนี่ย เป็นล้านเลยใช่ไหม
น่าจะ
อืม ก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมพี่
ไม่เคย
ไม่เคยเลยใช่ไหมครับ แล้วปกติแล้วทางห้างอะพี่เขาจะให้ทางเจ้าของร้านหรือทางคนพนักงานออกจากห้างตอนกี่โมง
ประมาณ3 ทุ่มค่ะ
3 ทุ่มคือทุกอย่างต้องออกหมด
ใช่ ก็เลยมองง่ายๆว่าอ้าวถ้าคนนอกออกแสดงว่าคนในอ่ะ ถูกไหมคนในก็ซึ่งก็เป็นคนของห้าง
ครับ อืม
จริงไหมแต่มันแปลกตรงที่แต้วไม่เข้าใจเหมือนกันอะ
อืม
ว่าทำไม พอเกิดเหตุแบบนี้คนที่เดือดร้อนน่ะก็น่าจะเป็นเจ้าของนะเจ้าของห้างถูกไหมคุณก็ต้องไปแบบนั้นเพราะว่าคุณเป็นคนให้ผู้เช่าเขาเช่าสถานที่
ครับ อืม
ฉะนั้นคุณก็ต้องมีการดูแลเขาในระดับหนึ่งไม่ใช่แบบ
อืม
ให้เขาดิ้นรนเอาเองอะค่ะ
ครับ
ไอ้เรื่องว่าจะต้องมารับผิดชอบในส่วนที่หายไปมันจริงมันอีกเรื่องนึงแต่คุณต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ว่าคุณไม่มีความปลอดภัยให้เขาเลย
อืม อืม
ถูกไหม ไอ้ตามหาตัวคนนะคุณตามไม่ได้หรอกมันต้องพึ่งตำรวจแต่ก็คุณก็เพิกเฉยเพราะว่าพี่นี่มาทีหลัง
อืม อืม
น่าจะประมาณ 20-30 นาทีที่เด็กๆเขาเจอเหตุการณ์กันก่อนนะ
ครับ อืม อืม คือเราอยากให้ทางห้างเอาข้อมูลทางกล้องวงจรปิดมาให้ทางตำรวจหลักฐานเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
จริงๆอ่ะเขาต้องให้ทุกมุมเลยด้วยซ้ำเพราะว่าพอมาถึงเนี่ยที่
อืม
เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะแต่ว่าในส่วนที่เป็นช็อปอ่ะเขาจะมีกล้องอยู่ภายใน
ครับ อืม
เด็กๆก็รีบเข้าไปดูเลยนู่นนี่นั่นแต่เด็กๆบอกว่าประมาณ
เห็ด
ตีสามครึ่ง
อืม
ตีสามครึ่งนะพี่มันมืดไปเลย
อืม
คือปกติอาจจะมีไฟบางตำแหน่งอยู่อะแต่
ครับ
ตีสามครึ่งทุกอย่างมันเหมือนถูกตัดมืดไปเลยพี่
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เขาน้องเขาไปดูนะ
ครับ ตอนนี้พี่อยากจะฝากบอกทางตำรวจหรือทางห้างอะไรบ้างไหมครับ
ก็อยากให้ตำรวจช่วยสืบหาค่ะเพราะว่ามันก็ถือว่าเยอะนะแล้วก็มันก็แบบ มันอุกอาจเหมือนกันอะคือมันกลางห้างเนาะ
ครับ
อีกอย่างก็คืออยากฝากถึงในส่วนของโลตัสนะว่าให้ดูแลเราแบบให้เยอะกว่านี้ไม่ใช่แบบ นะอย่างที่พี่บอกคุณต้องไปแจ้งแต่กลับใจเราไปแจ้ง เข้าใจว่าคุณเดือดร้อนว่าคุณโทรไปประสานงานทางด้านอื่นแต่ทางด้านเนี้ยคุณไม่ประสานงานเลย
อืม ครับ
ถูกไหม
พี่ครับในห้างเนี่ยตรงเนี้ยณจุดเนี่ยที่เป็นตู้ขายโทรศัพท์อะคร่าวๆประมาณกี่ร้านนะครับ
ประมาณกี่ล้านหรอ 8 9จริงๆถ้าเป็นนับเป็นล็อกๆมันก็น่าจะประมาณ10 กว่าล็อกเนาะ
10กว่าล็อก
เพราะบางล็อกมันก็จะเป็นสั้นเป็นยาว
ประมาณ15ล็อกได้นะพี่
ใช่ประมาณ
ที่ได้รับความเสียหายทั้งหมด
บางล็อกไม่ดู
อืม
ก็จะมีบางล็อกที่ดูแล้วมันเหมือนกับพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาสังเกตจากอะไรอะเขาอาจจะสังเกตจากว่ามัน มันมีกล้องอยู่ตรงบริเวณนี้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมครับโอเคครับขอบคุณครับที่เราความเสียหายที่เราเจอเนี่ยพี่ที่ร้านเราตอนเนี้ยมีอะไรบ้างที่หายไปบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องแบบแพงหน่อย iPhone iPad แล้วก็ Oppo ตัวที่แพงๆประมาณ 10,000 กว่าแล้วก็มีซัมซุงอะไรบ้างอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เราก็ไปเจอว่า ในร้านเราเนี่ยพอเปิดผ้าคลุมออกมามันก็จะเห็นกล่อง ที่เป็นกล่องพวก iPhone พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ใช่กล่องของร้านเรานะ
ครับ
เป็นกล่องของร้านอื่นเนี่ยมาถูกกองเต็มไปหมดเลย
อืม
มันเหมือนกับว่าเขา น่าจะพอมีเวลาที่เขาแกะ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 แล้วตัวเขาขนของออกไปเนี่ย
อืม
ไม่ได้
ก็คือว่าเขาไม่ได้เอากล่องไปเอาแต่ตัวเครื่องอย่างเดียว
โดนทุกร้านบางร้านก็ บางเครื่องค่ะอย่างที่ร้านพี่เนี่ยกล่องเขาเอาไปเลยทั้งชุด
อืม
แต่ว่าเนี่ย บางส่วนแต่พี่ไม่แน่ใจนะเพราะพี่ยังไม่ได้เข้าไปดูมันอาจจะมี
ครับ อืม
iPhone ของพี่แล้วก็ถูกแกะออกจากตรงนี้ก็ได้
อืมโอเคครับก็คือลักษณะที่เราเห็นก็คือว่าเอาแต่เครื่องไปโดยส่วนมากจะไม่เอากล่องไปต้นตอนนี้เราได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมยังครับ
ใช่ ใช่
คือเมื่อเช้านี้ฮะทางพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครนายกนะครับเราได้รับแจ้งนะครับเรื่องของเหตุลักทรัพย์นะครับสถานที่ที่โลตัสนะครับว่า ร้านโทรศัพท์มือถือนะครับที่เป็นตู้กระจกนะครับจำนวนหลายร้านนะครับ เมื่อคืนนี้ได้มีคนร้ายได้ มางัดตู้กระจกแล้วก็ลักทรัพย์สินก็คือ โทรศัพท์มือถือไปจำนวนหลายเครื่องแล้วก็หลายร้านนะฮะขณะนี้กำลังตรวจสอบแล้วก็สอบสวนปากคำแล้วก็ตรวจที่เกิดเหตุแล้วก็ตรวจกล้องวงจรปิด
ตอนนี้ภาพกล้องวงจรปิดเราได้เพิ่มเติมอะไรบ้างไหมครับ
นั้นตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
อืมแต่ก็ยังไม่เห็นไม่อะไรใช่ไหมครับ
ครับใช่
ขอบคุณครับ